ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่แสวงหาจริง มากี่ครั้งก็ใช้คำว่าแสวงหา นี่คือบ้านของนงผณี แจกข้าวสารกิโลนะวันนี้ 25,000 โล แล้วรู้เลยว่านอนไม่เต็มที่
ตาเป็นไงบ้าง
ด่า
เปิดตัว
กูนั่งของกูอยู่ดีๆ วันนี้ทำบุญ 100% บาป 150 แม่เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละ5ค่ะ
อันนี้กี่ไม้
อันนี้มีอยู่4ไม้ค่ะ
อาจะเอาเนี่ยเอาปะเอาอะไรกันปะ เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งจ้ะ
ไปไหนมาคะเนี่ย
กำลังจะไปอ่างทองจ้ะ อีกไกลไหมจ๊ะ
ทำไมมาเส้นนี้
อ้าว
ไม่ใช่นู้นอ่ะ นี่เข้า
อ๋อไม่ใช่กลับรถมาซื้อหมูแม่จ้ะ
อ๋อ โอ้ใจหายแวบ เหมือนกัน ใจหายแวบเลยตายแล้ว
แม่ก็ตกใจ
แวบจริงเมื่อกี้ ตัวกูโดนด่าแน่เลยเมื่อกี้แบบ
แม่เหลือ15 บาทเอาอีก3ไม้แห้งทันไหม
ไม่ทันเลย
เหลือเท่าไหร่จ๊ะ
20 บาทเอง
อ่ะอีก5 บาทอีกแบงค์ทอนแม่ไม่เอาดิฟ้าไม่หมดแน่เลย อันนั้นพอแต่ตังค์ไม่พอแล้ว
อะไรโหหน้าตาอย่างนี้ตังค์ไม่พอ
โอ้ไม่เกี่ยวหน้าตาเลย แค่นี้พอ
เท่าไหร่25
จากฟ้า15 บาทโอ้เอ้ยอันนั้นปิ้งไม่ทันถ้าเป็นร้านป้าตรงปทุมนะทัน อีนั่นน่ะแดงมาเลยกลางวันน่ะ
ไม่สุกกระทัน
อันนั้นน่ะ
ไม่น่าทำไมเอเป็นไปยาก
ไม่ใช่ยังไม่ได้กินนานแล้ว
15 บาทยังทวงเลยวันนี้ครับ
เอามา
15 บาทยังทวงเลยจะมีตังค์ยังไงอ่ะ มึงหรือว่าจริง ๆแล้ว อันเนี้ยคือเป็นการขายที่ผิด เพราะว่าสุกไม่สุกเนี่ยต้องให้ลูกค้ามาก่อนเลย ไอ้นะจำได้ปะ
ยัด
ร้านเบอร์อีบอยยังไม่เคยกินร้านป้าตรงปทุมอ่ะที่พวกกูชอบไปนั่งกินกูยอมกินเหล้าถึงประมาณตี 2ตี 3เพื่อจะได้แดกร้านป้ามึง
ปิ้งอยู่
ปิ้งมึงแดงแค่ไหนอะเอาเหอะ
มันตลวตลว
สนุก10 ไม้น่ะพอกินกินกินทุกคนแต่ยอมรับเรื่องนึงคืออร่อย อร่อย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่แสวงหาจริง มากี่ครั้งก็ใช้คำว่าแสวงหาบ้าน <laughs> หาไม่เจอจริงยิ่งมาคืนยิ่งหาไม่เจอบ้านอีจะนะครับวันนี้เป็นการครอบครูนะที่เราละมาประมาณ 2-3 ปีแล้วเนาะ เราก็จะมากันปีนี้เราก็จะ ไปแต่ปีนี้เรามาเช้าเพราะเมื่อคืนอีนั่นเขาเสร็จงานดึกก็เลยไม่ได้มีการปาร์ตี้ใดๆวันนี้ก็ตั้งใจไปครอบครูแล้วก็อ่ะเจอกันนะจ๊ะเด็กๆกลับก่อนไอ้ไปเห็นไปก็ไม่รู้ นะแสวงหาไหมมึงว่า
แล้วเมื่อกี้ถ้าหันมาแล้วแบบไม่ได้กดอ่ะ
งง ได้ปล่อยก่อนเลย นี่คือบ้านของนงผณีไม่ใช่นงผงมณีนะคะคนเขียนผิดเป็นผงมณีชื่ออีจ๊ะแจกข้าวสารกิโลนะวันนี้ 25,000 โล
2552แทงไปเลย
25อ๋อ2552 2552 25,000 โล งานไหว้ครูยิ่งใหญ่ คือแรกมีลิเกคือ2ลิเกจัดเป็นงานวุ้งงานวัดแต่เซเว่นไม่มี นะคะฝากด้วยนะคะผงมณีมหาไทยของเราน่ารักมอไซค์ใครจะออกใครจะเข้ากันแล้วแต่ย้อนกันให้เต็มที่ไปเลยชอบมาก
เลยจ้ายาวมาก โอ้โห
แต่งหญิงกับผมนะครับ
ยายกูได้ไปแล้วราชบุรี
แล้วรู้เลยว่านอนไม่เต็มที่
ตาไปกันบ้าง
<laughs>
แดง
กาแฟหกแบบอะไรนะ
เก๋เกินดูเป็นแฟชั่นสะบัดตัดจ้า
แม่ต้องบอกว่ามันเป็นเสื้อมัดย้อม
เฮ้ยมันดูเป็น บลองอ่ะแบบ
ไม่ เราว่าแต่เขาแล้วแขนเสื้อเราอะ
สีมันติดซับก่อน หน่อยอ่ะ
อีปล่อยนั่งไกลๆเลย เดี๋ยวหกเหมือนกันได้ยินนี่นั่งรู้สึกยังไงคะจริง ๆ หรือว่าเล่นๆจริง ๆ เลยเหรอ
ครับ
ง่วงค่ะ
เล่นเล่น
แล้วเล่นๆก็ดีใจแบบว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย ที่ญี่ปุ่นไม่มี
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ให้หวยเหรอ ทำอะไรอ่ะ ให้หวย นี่ให้ตีบให้เนาะ โอ้โหแจกโอ้ย เลิศ <laughs> เออ
ตบรางวัลอย่าลืมคนปี่ด้วยนะครับ อย่าลืมคนเป่าปี่นะครับคนเป่าปี่ข้างหลัง
ตอนนี้พัทยาระยองอ่างทองนะคะโดนแล้วนะคะกาญจนบุรีสมุทรสาครเตรียมตัวเลยนะคะ สุพรรณสุพรรณเตรียมตัวเลยนะคะสุพรรณนะคะเด็กมานี่มานี่เด็กตามพี่มานี่พี่จะพาแล้วเด็กรู้หรือยังว่า ติ๊บหารนะคะติ๊บหารนะคะวันนี้ นะคะโคราชโคราชนี่นะคะโคราชโคราชมานี่เด็กดีโคราชครูอายอยู่ไหนคะครูอายครูอายอยู่ไหนคะครูอายอยู่ไหนคะโคราชค่ะโคราชค่ะ โอเคกาญจนบุรีกาญจนบุรีตั้งตัวเลยนะคะเดี๋ยวเอาโคราชก่อนนะคะโคราชโอเค รายได้ดีมากวันนี้ กาญจนบุรีกาญจนบุรี กาญจนบุรีนะคะกาญจนบุรีต่อด้วยปทุมธานี สมุทรสาครอย่าน้อยหน้านะคะสมุทรสาครสมุทรสาครลูกสมุทรสาคร สมุทรสาครนะคะ สมุทรสาครนะคะแล้วสระบุรีเตรียมไว้นะคะสระบุรีเตรียมไว้นะคะ โอเคนะคะ
กูนั่งของกูอยู่ดีๆ
มาแล้วลูก มาแล้วแล้วเราก็จะดูการรำแบบร่วม มาแล้ว มาแล้ว เปิดตัวยิ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องไม่ต่ำกว่า 5,000 แล้ว
กูอยู่ของกูดีๆ
เริ่มเลย โห หนูพี่เอมีตังค์อยู่480
ไม่น่าเรียกออกมาให้ดูสมเพช
มองไม่เห็นหรอก จริงตาบอดเหรอ
แล้วก็
เหลือเงินเท่าไหร่
เหลือกลับบ้านแค่นี้ป้าเอา200กลับบ้าน
มาแล้วผู้บริหารมาแล้วนะคะ
จับแล้ว
อย่าเพิ่งไปลูกตังค์ยังไม่ครบเลยนะ
นี่ครอบครัวมากี่ปีแล้ว3 ปีแล้วเนอะ
ปีนี้ปีที่3ป่ะ
3
ปีนี้หนู3นะ
แม่เป
แล้วเมากับใครพูดด้วยพูดกับ
เมากับคนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
แม่กินไวเก่งแต่พักนั่งคุยกับต้นไม้
หน้าที่ของ ทีมงาน คณะ อะไรเหรอ อ๋อ สองเทพบุตร
นะคะใครที่ได้อยู่ในงานนี้ได้รับรู้สิ่งนี้นะคะ ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆงานดีๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มแจกข้าวสารกันเลยนะคะอ่ะ พี่โน้ตค่ะพี่โน้ตค่ะ พี่โน้ต ได้บุญเยอะเลยอ่ะออร่าเลย กูยังตามอยู่เลยตอนนี้
เจ้าหน้าที่ดูด้านโน้นด้วยนะครับ ได้แล้วจะย้อนกลับมานะครับ
ออร่า
นั่นแหละนั่นแหละ ป๋าป๋าป๋า ไม่ต้องมีแถวกันถือว่าน่ารักดีนะคะ
วันนี้บอกเลยว่า ปัญหาทำให้ฉันเดิน
จำว่าฉันเดินไม่ได้ เครื่องพลังดังเฟอร์รารี่เดินไม่เคยคิดแรง สนใจก็ add ไลน์ได้เลยนะคะเป็นลิป LINE add นะคะ @AMD นะคะ
ลิฟ
ลิปวิทมี
มีคนเดียว
วิทมีคนเดียวสวย AM นะคะ แล้วก็สครับเจพาวนะคะ จะได้รับพอๆกับมาม่าเลยนะคะ
โลชั่นด้วย
โลชั่น
เหมือนทำไปเยอะ
ลุ้นดูนะคะ ทุกซองข้าวสารจะมีสครับเจพาวนะคะ ทำมาเยอะผสมกับมะขาม
ไม่มี
พี่เป๊กบอกว่าเดี๋ยวอ้อมมาข้างหลัง อะไรนะ กล้องเสีย
กูเจอคู่แล้ว
พี่เป๊กบอกว่าอย่าอ้อมไปข้างหลังนะข้างหลัง
จอโวยวายอะค่ะ
มีไฟ ดูดไปหลายคนแล้วนะ
ไม่ดูด
ไม่ดูดไม่มีไฟอะไรทั้งนั้น
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องไม่มี
วนได้
วนไปเถอะ
เนี่ยใครเดินมาข้างหลังก็ไม่รู้เนี่ยแล้วเอา
เปิดร้านอาหารตามสั่งได้แล้วอะเกือบ10 รอบวนอยู่อย่างนั้น
เนี่ยถ้าเดินมาบอกบ้านแล้วบ้านที่การอ่ะ
เออพิการได้หมดพิการได้หมด
อะไร
ข้าวหน้าผัดมาม่าขายดีมาก นี่จะไปซื้อข้าวผัดมาม่าอยู่ ดอกข้าวผัดปูขายดีป่ะ ได้จ้ามา
วิ่งเลยวิ่ง
มาเลยหนูเดินมาลูกมา มาลูก มาเร็ว มา มาคนสวย เร็ว คนสวยครับผม มาเร็วเข้ามาเร็วหนึ่ง ขอบคุณค่ะอู้สวยมาก เหมือนนางงาม
ก่อนลงใจ
หนูไปเอาข้าวเร็วเขาแจกเร็วไปวิ่งของสวย วันนี้ทำบุญ 100% บาป 150แม่ไปเอาข้าวเร็วเดินเข้าไปเร็วไปวนให้เขารู้
พี่วนปะ
วน
ซ้ายมือเนี่ยหลีสู่รอ
อยากพูดแต่ออนไม่ได้
พลึบ
สวัสดีครับ โอ้โหคนละสองคนละสองน้องพับน้องพับ น้องพับน้องพับ นี่ก็น้อง เจอแต่น้องพับ น้องพับน้องพับ โอ้มึงดูงานบรรยากาศ สบายมากเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ขับอยู่แล้วแต่ถ้ามันถามมาพูดเบาๆมึงพยักหน้าเลย
อ๋อขับรถได้เปล่า
รอบแรกพูดใช่ป่ะ มึงเสือกได้ยินไงก็เลยรอบสองเลยพูดเบาหน่อย
ขอบคุณนะ
นี่เริ่มหาปลาละข้าวได้แล้ว ข้าวเอาข้าวยัง นี่ไงก่อนนี้ไง ที่หยด
เนี่ย
ที่บ้านอีจ้า
ถ่ายที่นี่เหรอ
อีจ้านั่นแหละ
อยู่ในก้อนไหน ก้อนเนี้ย
ได้ที่หยดเป็นเต่า ร้อนพ่อเนาะ
เนี่ยร้อนเนี่ยเดี๋ยวรอกลับรถก่อน
ได้ข้าวยัง
ได้แล้วครับ จะไม่ถึงเลย
เนาะร้อนจริงวันนี้
ไม่ไปอัดล้อต้นอัดเลย
พ่อมาตั้งแต่กี่โมง
มาออกจากบ้านตี 4กว่า
มานอนเนี้ย
มาจากสิงห์
จากสิงห์บุรี
ที่จอดรถเลย
มาใครคนเดียวเหรอ
รถมารถเก๋ง
อ๋อมากับใครจ๊ะคนเดียว
เนี่ย
เพื่อนๆดีแล้วสิงห์บุรีอยู่ไกลไหมแถวนี้
ไม่ไกลครับ
30 โลได้ไหมขอสักเส้นได้ไหมเล่าที่มือขอสักเส้นได้ไหมเล่า แอบเลย
ร้อนร้อนตอนไหนตอนที่ไปยืนรอน่ะ
ก็อย่าเพิ่งเข้าขึ้นรถนะเดี๋ยวไปฮีตกนะ ไอ้นี่ก่อน อย่าเพิ่งเข้าเนาะ อย่าเพิ่งขึ้นรถเดี๋ยวไอ้นี่โดนแอร์แล้วมัน
วูบ
สิงห์บุรีมีอะไรบางระจัน
เนี่ยค่ายบางระจันก็ออกมาจาก
เขาทำอะไรกันข้างในก็เที่ยว
ตีดาบ
ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ตีดาบ
งานเพิ่งหมดไป
งานออก
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ข้างในก็จะมีในตลาด
อ๋อมีตลาดข้างในด้วย
มีวันที่กลับ
เที่ยวได้ว่าค่ายวัดพนอน
ตอนนี้เนาะ เจริญกว่าแสวงหาไหม เจริญกว่า เนาะแสวงหาเงา
แสวงหา
แสวงหาแสวงหาจริงบ้าจ้า ไปแล้วพ่อสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ